ครับก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกคนเลยนะครับที่กำลังนะครับรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่ นะครับ ตอนแรกผมจะมา ขอโชคขอลาภนะครับ ปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีนะครับหรือว่าดอนสวนนะท่านผู้ชม มาตามตัวครับท่านผู้ชมมาตามต่อ เลขธูปตอนนั้นจุดได้881นะครับแต่ว่าก็ไปออก87นะครับ1กับ7พี่น้องกันนะครับก็ได้บอกอยู่นะครับในคลิปวันนี้ก็เลยมาตามต่อโค้งสุดท้ายครับผมงวดวันที่16เมษายน2568นี้ครับ แต่ว่าก่อนที่ไปหา ปู่นะครับ ผมจะมาไหว้นะครับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรงนี้นะครับพระพุทธรูปตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปไหว้ไปกราบกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปด้านหลังครับก็ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกราบไปไหว้นะครับก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยไปขอโชคขอลาภกันนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ทีมงานนะครับมาวิน channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์หนุ่มอาร์มคนเดิมน้องนาม channel พ่อต้องแหล่คนเดิมนะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไป กราบนะครับก่อนเลยไปกราบพระก่อนนะครับท่านผู้ชมไปครับ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยว เข้าไปกราบนะครับ สักการะบูชานะครับพระพุทธเจ้าก่อน พระพุทธรูปก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เหมือนอยู่ในวัดนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็ผมก็ มากราบท่านครั้งแรกเลยนะครับนี่ ครับ แล้วก็งานจิตรกรรมสวยมากเลยนะครับ สวยมากเลย โอเคครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปกราบ นะครับขอโชคลาภ ขอพรนะครับไม่ใช่ขอโชคลาภนะครับขอพร นะ ผู้ชม เอาเลือกเอาใส่ก่อนมือ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไป ดูข้างหลังนะครับไปครับ ไปครับท่านผู้ชม นี่ก็ ดอนสวนนะครับ ปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีนะท่านผู้ชม เมื่อนี้ผมมาเทือที่2แล้วนะครับวันนี้มาคนเดียวนะท่านผู้ชม มาคนเดียวมาครั้งที่2แล้วนะครับมาตามตัวนะครับผม887 881นะครับนะ887นะท่านผู้ชมเขา2ตัวเต็มๆนะครับผม สาธุเด้อลูกหลานมามื้อนี้ก็ให้โชคให้หลานให้โชคให้ลาภลูกหลานเนี่ยเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ นี่นะครับผมอันนี้ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับผม ต้นตะเคียนนะครับมีชุดไทยตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้ท่านผู้ชมตอนเนี้ย ผมก็ อยู่คนเดียวนะท่านผู้ชม อยู่คนเดียวนะ มีหมาดำตัวหนึ่งอยู่หัน นี่นะครับ นี่รู้สึกแปลกๆนะมัน จังขนลุกจังเลยท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปนะครับ จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวนะครับ ปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เตรียมของมาไหว้ด้วยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมไป นี่ครับปู่ดวงแก้ว นะครับเจ้าแม่ดวงดีนะครับท่านผู้ชม สาธุเด้อลูกหลานมามื้อนี้ลูกหลาน มาสวัสดีปีใหม่ ให้โชคให้ลาภลูกหลานให้ ลูกหลานเฮงๆปังๆนะเด้อขอ3ตัวแตกเลยเด้อปู่เด้อ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวมาจุดธูปบอกแก้วเพิ่นนะครับไปครับ สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผม โอเคครับวันนี้นะครับ มีโอกาส นะครับได้มา จุดธูปบอกกล่าวนะครับ ปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีนะท่านผู้ชม มาสวัสดีปีใหม่ไทยนำด้วยครับผม วันนี้ก็โค้งสุดท้ายเลยครับมาตามต่อนะครับ งวดนี้ขอ3ตัว ปังๆเด้อปู่เด้อ งวดบางหันก็ได้แล้ว2นะครับได้แล้ว2ตัวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้ขอ3ตัวแตกเลยครับ ห้ามพลาดได้ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปด้วยกันเลย มีเสียงนกฮ้องนะท่านผู้ชม เสียงนกร้องเลยนะแต่ว่าผมบ่รู้ว่านกอิหยังนะครับท่านผู้ชมนะ มาโค้งสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม ขอ3ตัวแตกปังๆเด้อปู่เด้อ เตรียมมามื้อนี้ก็ให้ มาไหว้หลายเลยนะครับของไหว้ ขนมก็ขอบคุณ FC นะครับที่ได้ร่วมทำบุญนะครับซื้อของไหว้นะครับอะไรต่างๆนะครับผมก็แบ่งมาแบบนี้ครับแบ่งมาซื้อของตามร้านต่างๆด้วยนะท่านผู้ชม โอเคครับวันนี้ ขอเลขธูปอย่างเดียวเลยครับท่านผู้ชม สาธุ เดี๋ยวผมจุดเทียนก่อนนะครับ สาธุ ลูกหลานมาขอเลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวงวดวันที่16เมษายน2568ให้ปู่กับย่าหยิบออกมา3ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุ มาแล้วครับ เดี๋ยวผมจุดพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกแปลกๆนะครับ ตอนนี้ รู้สึกแปลกๆเหมือน มีอะไรอยู่ใกล้ๆผมนะตอนนี้ เด้อปู่ ลูกหลานมาดีเด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อ ระแวง โอเคครับท่านผู้ชม อันนี้มานะครับ บอกกล่าวตั้งจิตอธิษฐานนะครับ พร้อมกันเลยครับมา สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อ ปู่ตาดวงแก้วกับเจ้าแม่ดวงดี ลูกหลานมามื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ บ่าวแพ็ก channel มาขอโชคขอลาภมาขอเป็นสะพานบุญ เอาโชคเอาลาภเอาเลขเด็ด3ตัวตรงๆไปฝาก FC ผู้เพิ่นอยู่กวางอยู่ไกลบ่ได้มาไหว้เองให้เพิ่นได้ตั้งจิตอธิษฐาน ท่านผู้ชม ขนลุกนะครับ ให้เพิ่นได้ซื้อถึงปู่ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภได้ เฮงๆปังๆนำปู่เนี่ยเด้อมื้อนี้ลูกหลานมา ขอ3ตัวตรงๆในเลขธูปนี่ล่ะ ให้ปู่กับย่านี่หยิบออกมาเผยออกมาให้เห็น3ตัวตรงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาในบริเวณแห่งนี้ ก็เผยให้เห็น3ตัวตรงๆเด้อลูกหลานมื้อนี้มา เอาของไหว้มาไหว้ปู่มาสวัสดีปีใหม่ปู่มาขอพร ทั้งน้ำดื่มน้ำหวานขนมนมเนย ให้ปู่โปรดบันดาลโปรดเมตตาสงสาร เผยให้เห็น3ตัวตรงๆเลขท้ายรางวัลที่1งวดวันที่16เมษายน2568นี่เด้อปู่เด้อสาธุ ให้เฮงๆมันๆรวยๆปังๆเด้อให้เพิ่นได้เบิดนี่ให้เพิ่นมีแต่โชคแต่ละแต่ลาภเฮงๆปังๆทุกผู้ทุกคนสาธุ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ถ่ายเลขธูปอย่างเดียวนะครับ มาโค้งสุดท้ายนะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนเนี้ยผมรู้สึกแปลกๆแต่ว่าเหมือน ไม่รู้ว่าอธิบายไม่ถูกนะครับ มาคนเดียวแต่ว่ามาคนเดียวตอนกลางวันก็จริงนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็รอเลขธูปนะครับตอนนี้ไหม้ไปแล้ว1ตัวนะท่านผู้ชม ขอเลขธูปอย่างเดียวนะครับ พอมาตามต่อนะครับงวดเมื่อกี้ได้881นะครับ1กับ7นี่พี่น้องกันเนาะท่านผู้ชม ก็จะเป็น บางอันกับเขา87นะครับ ก็เลยมาตามต่อนะครับวันนี้ขอ3ตัวตรงๆเลยนะครับ ขอ3ตัวแตกเลย เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบริเวณรอบๆนะครับ ไปดูตรงต้นตะเคียนด้วยเหมือนผมเห็นมีเลขโผล่นะท่านผู้ชม นะครับระหว่างรอเลขธูปด้วยไปครับท่านผู้ชม อันนี้ถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ832นะท่านผู้ชม จะ เลขคอยนะ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งข้างล่างนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยกลับมาดูเลขธูปนะครับ จุดธูปบอกกล่าวไปแล้วดูพศสร้างก่อนนะท่านผู้ชม 20 กรกฎาคม 2555 นะครับ พศสร้างนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ้ง ต้นตะเคียนนะครับ เหมือนผมเห็นแวบๆนะเหมือนมีเลขโพนะท่านผู้ชม เด้อเผยให้ลูกหลานเห็นเนี่ยเด้อให้ FC เพิ่นเห็นคันลูกหลานบ่เห็นให้ FC เพิ่นเห็น3ตัวตรงๆเด้อเจ้าแม่ตะเคียน ผม เนี่ยเหมือนสะดุดตาตรงเนี้ยท่านผู้ชม ผมเหมือนเห็นเป็น เหมือนมี2นะท่านผู้ชม เหมือนมี2นะตรงเนี้ย นะครับ เหมือนมี2แต่ว่า เห็น8พร้อม เห็น8ด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมาขอเลขธูปนะครับอย่างเดียวเนาะท่านผู้ชมวันนี้ มาส่องถ่าเลขธูปใหม่นะครับผม ถ้าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับผม คอมเมนต์เข้ามาให้ บ่าวแพ็กหูน้ำในเด้อครับผม ตามนั้นนะครับ โอเคนะครับให้เฮงๆรวยๆปังๆครับผม โอ้ท่านผู้ชม เหมือน ผมอาจจะคิดไปเองนะครับ อาจจะคิดไปเองนะ ผมมีอย่าง ครับ ดูข้างล่าง ข้างหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวพายางเบิ่งนะครับ เห็นรอบๆตกใจเบิดท่านผู้ชมอุ้ย ขนลุกเลยว่างั้นนึกว่าตาเอียงนะครับ นึกว่าตาหนาคน เลขธูปน่าจะใหม่เบิดแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูนะ ได้ตัวใด นะครับปู่มันอาจจะเผยให้เห็นแล้วแหละ เหลืออีกหนึ่งตัวนะท่านผู้ชม เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ เนี่ยผมขึ้นมานี่ผมรู้สึกว่าแปลกๆอะท่านผู้ชม โอ้ท่านผู้ชมนี่ มีเลขโผล่ด้วยนะ เห็นปะเนี่ย ท่านผู้ชม ตอนนี้รออีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวผมส่องบริเวณแถวนี้ก่อน บางก็ได้เอาชุดแดงกันหน่อยนี่อ๋อของเจ้าแม่นะครับ ชุดของเจ้าแม่ดวงดีนะครับผมชุดพันงามครับที่ท่านผู้ชม มีทองมีเหนียวนี่เบิ่งเด้อ ชุดสวยมากเลยนะครับ ชุดสวยมากเลย เดี๋ยวตั้งกล่องเบิ่งเลขธูปพร้อมกันเลยท่านผู้ชม อย่างโอ้แบบนี้ ก็แก๊กก็แก๊กหลายเถื่อเลยท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ เนาะว่ามียังครับ เดี๋ยวมาดูเลขธูปนะครับ เลขธูปนะครับที่ ศาลปู่ดวงแก้วเจ้าแม่ดวงดีนะครับผม ตอนนี้ยังใหม่พอท่านเบิดนะท่านผู้ชมเหลือตัวสุดท้ายนะครับแป๊บเดียวนะ ตั้งกล้องถ่าเลย ใกล้หมดแล้วน่าจะเลข5ไหมท่านผู้ชม น่าจะเลข5ไหม เอาอีกแล้ว กลางวันแสกๆนะท่านผู้ชมนะ กลางวันแสกๆด้วยนี่ หลอนแล้วตอนนี้ผมเริ่มหลอนแล้วตอนนี้ นะก็จะพยายามมีสตินะครับโอเคครับท่านผู้ชมใหม่เบิดแล้วนะผมอยากกลับแล้วตอนนี้เนาะ อยู่ผู้เดียวนะในวัดก็บ่รู้ว่ามีคนอยู่บ่นะครับ โอเคครับ เลขธูปนะครับที่ ศาล นะครับศาลเจ้าปู่ดวงแก้วนะครับ เจ้าแม่ดวงดีนะครับ895นะครับผม895หรือ865นะครับ9กับ6ตัวเดียวกันนะครับเลขสวยมากๆเลย895นะครับ865ก็สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะ ทางช่องบ่าวแพ็ก channel กะมาทายเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้ FC ทุกๆคนนี่แหละเสี่ยงโชคสลากกินแบ่ง นะครับงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 นี้นะครับผม ขอให้เฮงๆปังๆครับผมให้ได้โชคได้ลาภนำกันครับ ให้ FC เฮงๆปังๆเด้อร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับตามนั้นนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะได้กราบลาปู่กลับแล้วนะครับผม สาธุเด้อลูกหลานที่ได้ขอโตกลับแล้วลูกหลานได้โชคได้ลาภ ปู่เผยเห็นแล้ว3ตัวตรงๆ895หรือ865ลูกหลาน ขอโชคขอลาภตรงนี้ขอเลขไทยมองนี้ไปออก เลขไทยแล้ววันที่1งวดวันที่16เมษายน2568นี้เด้อปู่เด้อสาธุ ขอให้ลูกหลานเดินทางกลับโดย ตลอดปลอดภัยเด้อ ก็ตามนั้นนะครับผมขอให้ FC นะครับเฮงๆรวยๆปังๆครับผมสำหรับคลิปนี้ นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแพ็ก channel นำเด้อท่านผู้ชม แล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนส์มาวิน channel น้องน้ำ channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ ตามนั้นครับผมเฮงๆรวยๆปังๆครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ